โอเคครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป สรุปผลประกอบการออกมาให้เป็นในรูปของตัว รายงาน Dashboard นะครับ ก็คือมันจะอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับ ให้เรากดเมนูขึ้นมา แล้วก็เลือกไปที่ผลประกอบการนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวของกราฟนะครับ แล้วจะมีหมวดให้เราเลือก จะมีตัวเจ้าหนี้ครับ ซึ่งเจ้าหนี้นี้ก็จะมี ระบุของอายุบอกนะครับ ว่าเป็นในช่วงเวลากี่วันกี่วันนะครับ ในตรงนี้จะมีเพียงแค่ในช่วง 1-30 วันนะครับ ของเจ้าหนี้ยอดรวมจะอยู่ด้านล่างครับ 1,308.41 ต่อไปนะครับเป็นหมวดของบัญชีลูกหนี้นะครับ ในตรงนี้ไม่เกิดลูกหนี้ขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเราได้รับยอดครบเรียบร้อย มีการชำระเงินเรียบร้อย ออกบิลอะไรกันเสร็จเรียบสิ้นเรียบร้อยครับ ต่อไปรายงานตัวที่3ครับจะเป็นตัวภาพรวม ตัวภาพรวมเนี่ยจะมีเป็นในหัวข้อของรายได้ค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นสรุป overview นะครับ ในตัวของรายได้นะครับ ในเดือนมกราที่เกิดขึ้นจะมียอดรวมถึง 2,649.53 บาทครับ ในตัวค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เป็นค่าใช้จ่ายในเดือนนะครับ จะมียอดอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับดูได้นะครับว่าเป็นกี่เดือนกี่เดือน ในตัวรายได้ก็เช่นกันนะครับ โอเค ต่อไปเป็นสรุป overview นะครับ จะเป็นกราฟเทียบระหว่างรายได้รวมกับค่าใช้จ่ายรวมนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นหัวข้อเราตั้งไว้ที่เป็นรายเดือนนะครับ ก็จะมีสรุปรวมแต่ละเดือนแต่ละเดือนขึ้นไปนะครับ ในเดือนมกราที่ออกมานี้ก็คือมี overview เป็น กำไร 149.53 นะครับ ส่วนในตัวของยอดเงินนะครับ ทางระบบยังไม่ได้มีการ set up อะไรเอาไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับ เท่านี้ก็เสร็จในส่วนของสรุปงบ ทั้งหมดแล้ว